สวัสดีครับผมตาหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับ มานะครับคลิปก่อนนะครับผมได้ทำเกี่ยวกับแผงอะมอร์ฟัสนะ แผงอะมอร์ฟัสนะครับมันจะราคาถูกนะทุกวันนี้มันประมาณสักสามถึงสี่ร้อยบาทประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า ในกลุ่มเฟซนะครับผมเห็นเขาทุบนะทุบเอาตัว อะไรนะตัวขอบมันนะครับไปขายนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมเนาะ เพราะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ถามกันมาเยอะนะครับว่าของผมยังมีแผงอะมอร์ฟัสอยู่ไหม ผมยังมีอยู่นะครับผมก็ยังใช้งานอยู่นะ นะครับซื้อมาก็ประมาณสามปีแล้วนะครับน่าจะคุ้มทุนแล้วนะ นะครับผม รอบที่แล้วนะครับผมลองขนานตัว เอ่อทำคลิปขนานสองแผงนะ นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับสองแผงนะ นะครับแรงดันก็จะอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบนะครับถึงแปดสิบสามโวลต์นะครับประมาณนี้นะ นะครับผมแอมก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับเนาะ อ่านะครับพอผ่านตัวเครื่องนะครับพอผ่านตัว เครื่องชาร์จ MPPT นะครับตัวสีดำนะ นะครับปรากฏว่า กระแสเนี่ยนะครับเวลามัน boost ชาร์จเนี่ยได้ถึง สี่ถึงห้า แอมป์เลยนะครับผมเนาะ อ่านะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะลองมาทำอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะลองมา ลองมาอนุกรมดูนะครับอนุกรมนะ อนุกรม เอ่อสี่แผงนะครับสี่แผงนะ สี่แผงโดยจะแบ่งนะครับโดยจะ แบ่งเป็นสอง string นะครับผม string ละสองแผงนะ string ละสองแผงนะครับวันนี้นะ สองแผงนะครับผมเนาะ นะครับการอนุกรมนะครับการอนุกรมก็คือ นำ ขั้วบวกขั้วลบนะครับไปจิ้มใส่กันนะครับผมเนาะ นะฮะมันก็เหลืออย่างละอย่างนี้นะครับอ่าผมจะ ลองวาดให้ดูนะ อ่าแผงโซลาร์เซลล์มันจะอยู่ประมาณนี้นะ อ่า วันนี้ผมจะทำเป็นสอง string นะสี่แผงนะครับ นี่มันจะอยู่ประมาณนี้นะ แผง อ่าประมาณนี้นะ อ่าผมวาดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมประมาณนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อันนี้บวกแล้วกันอันนี้ลบนะอันนี้บวกอันนี้ลบอันนี้บวกอันนี้ลบนะอันนี้บวกอันนี้ลบนะครับผมเนาะ อ่านะครับ การอนุกรมก็คือ นำขั้วลบ ของแผงที่หนึ่งนะครับนี่ขั้วลบของแผงที่หนึ่งนะ มาจ้ำใส่ขั้วบวกของแผงที่สองนะ นี่นะครับจ้ำใส่กันเลยนะครับนี่ อันนี้แผงที่หนึ่งสอง สามสี่นะไอ อันนี้อันนี้ผมจะกำหนดเป็นหนึ่ง string นะหนึ่งสองอันนี้ก็หนึ่ง string นะ อันนี้ก็หนึ่งสองนะ นะอันนี้ก็คือ หนึ่ง string นะครับอันนี้ก็คือหนึ่ง string นะ ปึ๊บนะครับอ่าอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับ เอาขั้วลบโยงมาใส่ขั้วบวกนี่นะครับนี่ปึ๊บนี่นะครับ อ่า มันก็จะเหลือตัวขั้วบวกนะอ่า string ที่หนึ่งนะครับนี่จะเหลือขั้วบวก string ที่ อีกหนึ่ง string นะครับ string ที่สองมันก็จะเหลือขั้วบวกนะครับนี่ก็โยงออกมานี้นะครับนี่ขั้วบวกโยงไว้ก่อนนะ อ่า ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเหลือขั้วลบนี่ของ string ที่หนึ่งนะก็จะเหลือขั้วลบ string ที่สองนะครับโยงออกมานะครับก็จะเหลือขั้วลบเหมือนกันนะครับนี่ นะ อ่า เราจะ ทำการ ขนานอีกรอบหนึ่งโดยใช้หัว Y นะ อ่าหัว Y มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะหัว Y นะครับอันนี้ก็ลงมานี่นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วนะ หัว Y นะนี่นะครับ อันนี้ก็มาเป็น ขั้วบวกนะครับนี่ ก็นำไปใช้งานนะครับอันนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็นขั้ว Y นี่ Y นะครับ นี่มารวมกันนะครับนี่ อันนี้ก็จะหัว เอ็ม ซี โฟร์ แล้วก็ออกไปใช้งานนะครับจะเป็นลบนะ นี่นะครับเราก็เอา ขั้วบวกนะครับนี่ ของหัว Y หัวอันหนึ่งนะครับก็เสียบใส่เลยอันนี้ก็เสียบใส่เลยนะครับนี่มันก็ออกมาเป็นขั้วบวกนะครับนี่ได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะมันก็จะเหลือขั้วลบนะครับแล้วก็ เสียบใส่ขั้วลบ ของ หัว Y นะครับนี่ปุ๊บเสียบใส่เลยนี่ก็เสียบใส่นะครับนี่ปุ๊บนี่ครับมันก็จะออกมา หัว เอ็น ซี โฟร์ มันก็จะออกเป็นขั้วลบนะครับนี่เราก็เอาออกไปใช้งานนี่ครับนี่ขั้วลบก็โยงออกไปหาเบรกเกอร์นะครับมันก็จะเหลือคู่หนึ่งนะแล้วก็ออกมาหาเบรกเกอร์นะครับเนาะแล้วก็เข้า charger นะครับผมเนาะง่ายๆนะครับผม เนาะแต่เราจะต้องมีหัวขนานด้วยนะ ตัวนี้นะครับมีหัวขนานอยู่อันนี้สอง string ก็สองหัวนะ นะครับหรือเราจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องคำนึงถึง ตัว charger เราด้วยนะครับว่า มันรองรับ แรงดันได้ที่เท่าไหร่นะครับนี่ นะครับเพื่อนๆชอบถามผมมานะว่า แผงอะมอร์ฟัสเนี่ยเราสามารถ ต่อเข้าตรงๆได้โดยตรงหรือเปล่านะครับเนาะแผงอะมอร์ฟัสนะครับถ้าแผงเดียวแปดสิบโวลต์นะครับประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบสาม โวลต์นะครับท่านต้องไปหาตัว charger นะครับที่มันรองรับได้มากกว่า นะครับ แปดสิบถึงแปดสิบสาม โวลต์อาจจะเป็นร้อยโวลต์เนี่ยท่านสามารถต่อเข้าไปได้เลยหนึ่งแผงนะครับเนาะ ในกรณีนี้นะครับผมผมจะต่ออนุกรมสองแผงดูการอนุกรมคือการเพิ่มแรงดันนะครับแต่แอมป์เท่าเดิมนะครับเนาะ นี่นะครับ อย่าให้เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าการอนุกรมเนาะมันแปดสิบกว่าโวลต์นะครับนี่มันแปดสิบกว่าโวลต์สองแผงก็บวกกันก็เท่าไหร่ล่ะนะครับ ผมคิดว่ามันก็จะไม่น่าเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ อ่ะ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่าสมมุติแรงดันแผงอะมอร์ฟัสนะครับมา ประมาณนี้นะครับประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบสาม นะอ่าผมจะเอา แปดสิบสาม คูณสองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหกโวลต์มันเลยไหมจาก เอ่อแรงดันที่ charger มันรับได้มันไม่ได้เกินนะครับนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามันก็อยู่ใน range อยู่นะครับนี่ นะครับสองแผงอนุกรมกันก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบหกโวลต์ไม่เกินนี้ครับผมหรืออาจจะไม่ถึงแปดสิบสามโวลต์ก็ได้นะครับบางทีแดดมันหุบมันอาจจะเหลือแค่แปดสิบโวลต์นะครับมันอาจจะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกโวลต์นะครับผมเนาะมันก็อยู่ใน range นะครับก็แสดงว่ามันก็ อนุกรมกันได้นะครับหนึ่งกับหนึ่งแผงที่หนึ่งกับสองเนี่ยอนุกรมกันได้แล้วก็มาขนานกันได้นะครับโดย ทั้งเพิ่มได้แรงดันด้วยแล้วก็ได้กระแสด้วยนะครับผมเนาะมันก็ สามารถ ใส่กับ charger ตัวสีดำได้นะครับไม่ได้เกินนะนะครับผมแต่ถ้าเป็นสามแผงล่ะลองดูซิอ่ะ แปดสิบสามเดี๋ยว อ่าแปดสิบสาม แปดสิบสาม คูณ อ่าสามแผง สาม อ่าสองร้อยสี่สิบเก้า นี่นะครับมันเกินไหมเกินนะครับผมสองร้อยสี่สิบเก้านะครับ ในเมื่อ charger ของท่านมันรับได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับท่านไปต่ออนุกรมสามแผงปุ๊บมันก็เกินสิครับ charger มันก็รับไม่ได้มันก็ไหม้สิครับผมเนี่ยแต่ถ้าเป็นตัวสีดำนะมันจะตัดนะครับมันไม่ได้ไหม้นะมันจะตัดนะครับผมเนาะท่านต้องคำนึงด้วยนะครับว่า เอ่อเวลาเราไปซื้อ charger นะครับผมมันเป็น MPPT มัน เป็น MPPT แต่ว่าบางตัวมันรับได้แค่ร้อยโวลต์บางตัวมันรับได้แค่แปดสิบโวลต์ประมาณนี้นะครับท่านต้องดูด้วยนะอยู่ข้างๆ man page มันนะครับผมเนาะ นี่อย่างตัวนี้นะครับรับได้สูงสุดแค่ห้าสิบห้าโวลต์เองนะครับนี่ ตัวนี้เป็น MPPT นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่รับแรงดันได้น้อยมาก นะครับเนี่ยแผงเดียวนะครับแผงเดียว เนี่ยนะครับแผงประมาณห้าร้อยห้าสิบ นะครับถึงห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับแผงเดียวนี้ได้เลยนะครับผมห้าสิบห้าโวลต์นะไม่เกินนะครับผมถ้าเกินปุ๊บตัวนี้ก็ตัดนะ ตัวนี้ก็ตัดนะครับผมเคยต่อเข้าไปแล้วนะอย่าต่อนะครับผมอย่าต่อนะอย่าทดลองเหมือนผมนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวไปลงมือทำกันนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี่แผงนะครับสองสตริงนะ นะครับวันนี้จะเอามาอนุกรมแล้วก็เอามาขนานนะครับทั้งเพิ่ม เอ่อเพิ่มแรงดันแล้วก็เพิ่มกระแสด้วยนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับเราก็เอาแค่ เรากำหนดก่อนนะครับว่าเราจะเอาบวกหรือลบไว้ด้านด้านด้านหน้าหรือด้านท้ายนะครับอย่างนี้นะ เราก็เอาบวกกับลบเนี่ยนะครับบวกกับลบนี่มาใส่กันเลยนะครับนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับอันนี้คือขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบนะขั้วลบของแผงที่หนึ่ง นี่นะขั้วลบของแผงที่หนึ่งอันนี้คือขั้วบวก ของแผงที่สองนะเข้ามาเข้ามาเสียบใส่กันเลยนะครับเสียบใส่กันเลยมันก็จะเหลือฝั่งหนึ่งก็จะเหลือขั้วบวกนะครับอีกอีกแผงหนึ่งก็จะเหลือขั้วลบนะครับแล้วเราก็เอาหัว Y แล้วเราก็เอาหัว Y มาใส่นะครับนี่ง่ายๆนะครับผมอ่าอย่างตัวนี้นะครับผมทำเสร็จแล้วนะ ตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็สี่แผงนะแผงที่หนึ่ง หนึ่งกับสองนะครับนี่ แผงที่หนึ่งกับแผงที่สองนะครับนี่อย่างอันนี้นะครับ อันนี้ผมจะเหลือขั้วบวกไว้นะคู่หน้านี่จะเป็นขั้วบวกนะครับคู่หน้านี่นะขั้วบวกนะครับ เนาะ นี่นะครับมันก็จะเหลือลบนะครับนี่ลบผมก็มาใส่กับตัว นี่ครับลบ นี่ครับลบของแผงที่หนึ่งนะครับก็มาใส่บวกของแผงที่สองนะครับนี่ นี่นะครับมันแล้วมันก็จะเหลือขั้วลบนะนี่นะครับ นี่เห็นไหม <laughs> นี่นะครับ อ่านี่นะครับคือขั้วลบของแผงที่สองนะนี่นะครับ มันก็จะเอามาขนานกันอย่างนี้นะนี่นะครับเห็นไหม มันก็จะเหลืออย่างละคู่เนี่ยอันนี้คือขั้วลบ อันนี้คือขั้วบวกนะครับขั้วบวกของแผงที่หนึ่งกับแผงที่สอง นี่นะครับง่ายๆนะครับนี่แล้วเราก็ต่อไปใช้งานนะครับอันนี้คือบวกอันนี้คือลบนะนี่นะครับ ง่ายๆนะครับแต่ว่ามีหัว Y นะครับนี่ มันหัว Y มันเก็บไว้ขนานนะครับแต่เราเราอนุกรมกันข้างในแล้วเนี่ยอนุกรมกันนี่นะครับแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองนะ นี่ครับบวกใส่ลบนะครับลบใส่บวกนี่นะครับ มาเดี๋ยวไปวัดแรงดันกันดูนะครับผม มานะครับผ่านเบเกอร์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะเวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผม แดดกำลังจัดเลยนะครับผมมาดูกันนะครับ สี่แผงนะครับผมต่อสองสตริงนะ อ่ามาดูกันเลยนะครับว่าจะได้ แรงดันที่เท่าไหร่ อ่าได้ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสอง โวลต์นะ นี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับผม กระแสมันจะได้ บูสต์ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผมเนาะผม รอบก่อนนะครับผมเนาะมันจะได้อยู่แอมป์กว่าๆนะครับผมเนาะถ้าผ่านเครื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะได้ สี่ถึงห้า แอมป์นะ นะครับอ่าเดี๋ยวลองเปิดดู อ่ามาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่า โอ้โหได้สิบแอมป์เลยนะครับผม เก้าจุดแปด เก้าจุดแปด ถึง สิบ แอมป์เลยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ผมก็ตั้งไว้ที่ สิบ แอมป์ด้วยแหละนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมตั้งไว้ สิบ แอมป์แต่มันได้ประมาณ ห้า แอมป์นะครับตัวนี้ได้ทั้ง แรงดันทั้งกระแสนะครับตัวนี้ นะครับนี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แอมป์ กระแสชาร์จลงแบตนะครับเก้าถึงสิบ แอมป์นะครับผมเนาะรอบก่อนเนี่ยผมตั้งไว้ สิบ แอมป์นะผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ นี่นะครับผม สิบ แอมป์นะนะครับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผมนี่ ก็โวลต์ชาร์จนะครับยี่สิบเจ็ดโวลต์นะให้มันเต็มเต็มเต็มแล้วตัดนะครับผมยี่สิบเจ็ดโวลต์นะ นะครับ อ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบหกจุดสี่ โวลต์แล้วนะครับผมเนาะใกล้จะเต็มแล้วนะครับผมเนาะแต่ก็ยังกระแสก็ยังไหลอยู่นะครับผมเนาะ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับผมนี่นะฮะ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับผม รอบก่อนนะครับใช้สองแผงนะครับ ขนานกันนะครับผมเนาะ ได้ประมาณ สี่ถึงห้า แอมป์นะครับผมรอบนี้ เอ่อสี่แผงนะครับทำเป็นสอง string นะครับผมเนาะได้เพิ่มขึ้นมาอีกสิบแอมป์นะครับผมนี่นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือ กระแสซึ่งมาจากแผงนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอมป์นะครับพอ ผ่านนะครับผ่านตัว MPPT แล้วนะครับผมเนาะจะได้ตัวจะได้ประมาณสิบแอมป์นะครับนี่ นะครับโวลต์ตอนนี้ ยี่สิบหกจุดสี่ โวลต์นะครับผมนี่นะครับ แบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับผมตั้งให้มัน ตัดที่ยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับผมเนาะนี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ถามมานะครับว่าแผงมอฟัสราคา สามถึงสี่ร้อย เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนี่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่เลยเราไม่ต้องซื้อแผงแพงก็ได้นะครับผมแต่ว่าชาร์เจอร์เนี่ยเราต้องซื้อแพงหน่อยนะครับผมเนาะ อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ